สวัสดีค่ะ ชื่อนราวดีเทพประสิทธิ์นะคะ ชื่อเล่นชื่อขวัญค่ะ ตอนนี้นะคะขวัญก็ทำธุรกิจหลักๆอยู่ 2 อย่างนะคะ อย่างแรกก็คือร้านกาแฟขี้ชะมดนะคะ อยู่ที่เลียบด่วนรามอินทราค่ะ แล้วก็อย่างที่ 2 ก็จะเป็นร้านเสื้อผ้า Blue Eye Studio ค่ะ เริ่มแรกนะคะเรามีไร่กาแฟของตัวเองนะคะ อยู่ที่จังหวัดนครพนม ก็ด้วยความที่เราเลี้ยงชะมดมาตั้งแต่เด็กๆ เราก็เลยเกิดไอเดียนี้ขึ้นมาค่ะไร่กาแฟขี้ชะมดเรานะคะ เราก็จะปล่อยชะมดเนี่ยค่ะ เข้าไปในไร่เลยก็คือไม่ได้เลี้ยงแบบกักขังอะค่ะ แล้วก็ให้ชะมดได้เลือกกินเมล็ดกาแฟได้ตามใจค่ะ ใน1ปีเนี่ยค่ะ เราก็สามารถผลิตกาแฟได้จำนวนจำกัด เพราะว่ากาแฟเนี่ยจะออกดอกแค่ 3-4 เดือนค่ะ ก็คือช่วงพฤศจิกาถึงกุมภาแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะให้ผลไม้ตามฤดูกาลค่ะ ข้อดีของกาแฟขี้ชะมดนะคะ จะมีคาเฟอีนต่ำค่ะ แล้วก็มีกลิ่นที่หอมมากก็คือจะเป็นแบบเอกลักษณ์ของกาแฟขี้ชะมดเลยค่ะ คือชะมดเนี่ยเป็นสัตว์ป่าค่ะ การเลี้ยงดูก็จะไม่เหมือนกับสัตว์ทั่วไปเหมือนหมาแมวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วด้วยความที่เป็นสัตว์ป่าเราก็ต้องดูแลอย่างใกล้ชิดมากๆค่ะ เราก็จะมีหมอคอยแบบตรวจสุขภาพด้วยความที่เราถนัดเลี้ยงสัตว์ป่าใช่ไหมคะ เราก็จะเลี้ยงแบบ exotic zoo อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็อยากให้พื้นที่เนี้ยเป็นพื้นที่ที่ครอบครัวสามารถมา enjoy ได้ในทุกวัย เป็นความชอบส่วนตัวด้วย แล้วก็อยากจะ sharing แบบอาจจะไม่เคยเห็นไม่เคยสัมผัสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ว่าสัตว์ตัวนี้เป็นยังไง เราก็เลยเน้นไปที่สัตว์แปลกสัตว์หายากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ที่ร้านเรานะคะ ไม่ได้เก็บค่าเข้าด้วยค่ะ ก็คือเข้าชมฟรีได้เลยค่ะ ที่มาของแบรนด์ Blue Eye Studio นะคะ ก็คือขอเท้าความไปก่อนว่า ในวัยเด็กก็คือมีความฝันเยอะมากว่าโตมาฉันอยากทำอาชีพอะไร อยากแต่งตัวแบบไหน อยากขับรถสปอร์ต แล้วก็ตอนเด็กๆนะคะก็ชอบดูช่องแบบ F Fashion วันหนึ่งดู 6-7 ชั่วโมงเลยค่ะ มีฝันอีกอย่างหนึ่งค่ะอยากเป็นนางแบบแต่ว่าเราก็ตัวเล็กเนาะ <laughs> เราก็มานั่งคิดว่าเอ๊ะทำยังไงฉันถึงจะได้เดินแบบอะไรเงี้ยก็เลยเป็นดีไซเนอร์แล้วกันได้เดินแบบเหมือนกัน ตั้งแต่วันแรกที่ไปเรียนออกแบบเลยนะคะ เรารู้เลยว่านี่แหละเป็นสิ่งที่เราแบบอยากทำแล้วเรามี passion มาก เราอยากใส่เสื้อผ้าที่เป็นตัวเรา แต่ในตลาดมันแบบมันยังไม่ใช่อะไรเงี้ย อย่างที่ร้านนี้นะคะ เราก็จะมีตั้งแต่เสื้อผ้าผู้ใหญ่ เสื้อผ้าวัยรุ่น แล้วก็มีเสื้อผ้าเด็กค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณพ่อคุณแม่พาลูกมา คุณพ่อคุณแม่ก็มีเสื้อผ้ากลับไปด้วย ลูกๆก็ได้เสื้อผ้ากลับไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะมี special collection นะคะ ก็จะเป็นแบบผ้าไทย เมื่อ 2 ปีที่แล้วเราก็มีโอกาสได้ไปประกวด The O สยาม Young Designer Award ของสมเด็จพระเทพนะคะก็เข้ารอบสุดท้ายเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆ แล้วก็ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ โจทย์ก็คือเป็นผ้าไทยใส่ได้ทุกวันค่ะ เขาก็อยากจะให้เด็กรุ่นใหม่เนี่ยหันมาสนใจในผ้าไทยว่าผ้าไทยก็ไม่ได้แก่นะ ก็สามารถใส่ในชีวิตประจำวันได้ ถ้าช่วงไหนแบบมีจัดนิทรรศการอะไรเงี้ยเราก็จะแบบมีอัปเดตตลอด เราก็จะไปหา inspiration ว่าช่วงนี้เขาฮิตอะไรเขาอินอะไร เราก็จะกำหนดเป้าหมายก่อนว่าคอลเลกชันนี้เราจะขายลูกค้ากลุ่มไหน ที่ร้านก็จะค่อนข้างหลากหลาย แล้วก็จะมี special collection ที่แบบเป็นตัวเราเอง ก็จะเป็นอะไรที่แบบแหวกแนวฉีกๆเสื้อผ้าเรืองแสงอะไรเงี้ยค่ะ ที่ผ่านมาก็จะขายดีมากค่ะ รถคันนี้นะคะ inspiration แรกเลย ตอนนั้นน่าจะอายุ 17-18 อะไรเงี้ยค่ะ ก็มีโอกาสไปนั่งรถของเพื่อนพี่สาว 911 ด้วย หลังจากวันนั้นก็แบบมองเขาเป็นไอดอลว่า อุ๊ย ฉันโตมาฉันต้องมีคันนี้ให้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนั้นก็เป็นจุดเริ่มต้นค่ะ ตอนนี้ขวัญใช้ Porsche รุ่น 911 Carrera S ค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะขับรถไปชมงาน art ไป art gallery อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นรถที่ทันสมัย แล้วก็มีความ conservative อยู่ในคันเดียว แล้วมันก็ตรงกับบุคลิกเรามากๆ อย่างบางวันเราแบบ อยากจะชิลๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็รู้สึกว่ามันก็มีความวินเทจหรือวันนี้เราอยากจะแต่งตัวแบบนำสมัยหน่อยอะไรอย่างนี้มันก็มีความทันสมัยคือมันค่อนข้างตรงกับบุคลิกเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รถคันนี้ก็ค่อนข้างตอบโจทย์มากๆ ก็คือขับไปทุกที่เลยตั้งแต่เช้าจนเย็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ด้วยความที่เราทำแบรนด์เสื้อผ้าด้วยเนาะ บางทีเราก็ขับรถไปสำเพ็ง <laughs> แล้วก็ไปขนผ้าด้วยก็มี สมรรถนะนะคะ ต้องบอกเลยว่า Porsche นี่ดีมากๆเลยค่ะ มีครั้งหนึ่งที่เข้าโค้ง หรือแบบช่วงที่ฝนตกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รถเขาจะมีความแน่น ความเกาะถนน เหมือนกับว่าเหมือนเราซื้อความปลอดภัยให้ชีวิตเราด้วยอีกทางหนึ่งเลยค่ะ แล้วก็เป็นคนแบบรักแฟชั่นด้วยอะไรเงี้ยเราก็เลยจะเลือกอะไรที่มันเข้ากับเรามากที่สุดค่ะ แล้วก็ชอบตรงที่ AAS เนี่ยเขาสามารถให้เรา config ที่เป็นสไตล์เราได้เลย เหมือนกับว่าเราแบบมีคันเดียวในโลกเลยที่ออกรถที่ AAS เชื่อมั่นว่าเขาจะดูแลรถเราได้ดี เขาก็ช่วยเหลือตลอดเวลาเลยไม่ว่าจะไลน์ไปกี่โมงเลย <laughs> ตั้งแต่ใช้รถมาก็ยังไม่เคยมีปัญหาอะไรเลยค่ะ ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่แบบท้อแท้หรืออะไรอย่างเงี้ยอยากให้ทุกคนแบบ ฮึดสู้มีความมุ่งมั่น แล้วเราแบบขยัน มันดูเป็นคำคลาสสิกนะคะ แต่ว่า มันเป็นอย่างนั้นจริงๆ